มาเริ่มกันเลยนะครับ ท่านผู้ชมเพื่อนๆทุกคน เดี๋ยวเราจะมาเริ่มลับมีดกันเลยนะครับเอาให้เห็นชัดๆเลยนะว่าเวลาเราลับเราจะลับยังไง ผมจะใช้หิน ที่เป็นหินโอท็อปนะครับที่มาจากทางบ้านนะครับ ตัวนี้หินเป็นหินเขียวมรกตนี่แหละ นะครับ ชูโรงนะครับวันนี้ นะครับเราก็ใส่ตัวล็อกมีดให้เรียบร้อยนะครับเวลาเราเข้าไป นะครับ ในส่วนของมีดเนี่ยนะครับเราก็เลือกมีดออกมาก่อนนะครับ ตอนนี้มีดไม่ค่อยคมแล้วนะครับไม่ค่อยคมแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นก็จะลับนะครับรีดให้คมนะครับเวลาเรามีดเนี่ยนะครับก็คือ ให้เราวางมีดไว้เข้าไปนะครับ วางมีดลักษณะนี้นะครับแล้วก็เอียงดูนะครับ จะเห็นเป็นร่องนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ แต่ว่าถ้าเราถูแบบตรงนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันจะไปกินแถวนี้ก่อน นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราเอียงเนี่ยเราก็จะต้องให้มันได้ระดับเห็นไหมครับไอ้ตรงมุมด้านข้างเนี่ยนะครับเป็นตัวที่เราจะต้องทำคมเข้าไป นะครับเพราะฉะนั้นก็วางในระดับนี้นะครับรอน้ำสักหน่อยนึง นะครับแล้วครับมุมก็ควรที่จะอยู่สักประมาณสัก15 องศาประมาณนี้ครับเนี่ยนะครับแล้วเวลาเราแนบกับหินก็ให้มันเป็น เนื้อหินเดียวกันนะครับแล้วก็ใส่ลงไป นะครับผมก็จะใช้แบบนี้นะครับเวลา ผมลับนะครับรอน้ำหน่อย หินที่ผมใช้เนี่ยไม่ค่อยมีโคลนนะครับ สังเกตดูนะครับไม่ค่อยมีโคลน ครับลูบดูคมนะครับคนที่ลับมีดก็จะลูบดูคมก่อนนะครับ คมมันเป็นยังไงบ้าง นะครับ หินที่ผมใช้เนี่ยจะไม่ค่อยมีโคลนนะครับจะไม่ค่อยมีโคลนนะครับ คมกริบ เขาบอกว่าคนที่มีดลับมีดคมเนี่ยนะครับไม่ค่อยกลัวเมียเขาว่างั้น เราก็คือหนึ่งในนั้น รับอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่สะดวกนะครับ ใช้ความมือเรานี่แหละสัมผัสนะครับ ตอนนี้ก็ลับเกือบหมดแล้วนะครับท่านผู้ชม กระจุยเลยนะครับลองขาดสะบั้นเลย นะครับเดี๋ยวล้างมีดเก็บก่อน นี่ก็เหลือดวงสุดท้ายแล้วนะครับ ตัวนี้มีดเพิ่งได้มาครับ ประมูลมาจากกลุ่มคนรักมีดนะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูครับว่าคมมันเป็นยังไง ตัวนี้ผมรับเสร็จแล้วนะครับก็เลย ถ่ายย้อนหลังให้ดูอีกทีนึงตัวนี้รับเสร็จแล้วนะครับ ส่วนเล่มนี้ มีดผานไถ นี่ตาช้างยังเหลืออยู่เลยครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม มีดผานไถ ตัวนี้ก็รับเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวลูบคมสักหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวเราจะมาลองความคมกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองความคมกัน ครับโดยมีดสองเล่มนี้นะครับว่าใครจะเหนือกว่าใคร นะครับ เล่มนี้ นะครับ กับเล่มนี้ เล่มไหนจะคมกว่ากันนะครับตอนนี้รับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่ได้มาใหม่ก็ไม่ได้รับนะครับก็เลยเอาไปฟันดูนะครับตอนนี้ก็รับเก็บคมขึ้นรูปเก็บไปก่อน นะครับคมกริบนะครับ ก็ลองจนพรุนนะครับตอนนี้ ก็ถือประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า คมมันจะระดับไหน นี่ครับท่านผู้ชมเรารับแล้วนะครับสองเล่มนี้ นะครับลองดูว่า นะครับมีดเล่มไหนนะครับมันจะคมกว่า นะครับโดยการ ตักขวดนะครับ ขออนุญาตวางตรงนี้ พื้นที่อาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชม ไปแล้วนะครับเล่มแรกนะครับขาดนะครับ แล้วนะครับท่านผู้ชม ต่อไปเล่มที่สองผานไถนะครับ งานจากยโสธร นะครับคอยดูว่าเล่มนี้เป็นยังไงครับ ขาดเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม คมมากนะครับ มีดสะสมสำหรับคนเล่นมีดนะครับ ก็มาลองดูนะครับเมื่อกี้นะครับก็ขาดแล้วนะครับผมเองก็ไม่ค่อยกล้าปาดเท่าไหร่นะครับก็กลัวๆอยู่ ครับแต่ก็ถือว่ายังเป็นแบบ นะครับในลักษณะนี้เลยนะครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้นะครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับ